สิบเรื่องที่ผู้เล่นมักโดนบูลลี่ใน Brookhaven นะท่านผู้ชม อันนี้เป็นสิบเรื่องที่ผมเห็นจริงนะในปีนี้ละกันเออสิบเรื่องที่คนโดนบูลลี่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มากนะโคตรเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะ อันนี้ผมเจอกับตัวแล้วก็เห็นผู้เล่นเจอใน map นะเออเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างโอเคใครมีเรื่องอะไรที่ไม่ดีไม่สบายใจกับ map นี้หรือ map อื่นก็คอมเมนต์คุยกับผมด้วยนะคุยกับผมด้วยคุยกับผมได้ แต่ก่อนที่จะไปคุยขอสักหนึ่งไลค์ได้ไหม เรื่องแรกนะท่านผู้ชมนะ ชุดไม่สวยไม่ตามเทรนด์เว้ยในเรื่องการแต่งตัวในแต่ละยุคแต่ละสมัยนี่ก็จะมีการแต่งตัวที่แบบออกไปแบบหลายรูปแบบนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าชุดแฟชั่นนั่นนู่นนี่นะให้เราแบบสามารถเลือกสรรได้นะเว้ยจะมีคนบางกลุ่มนะท่านผู้ชมนะจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับแฟชั่นตามเทรนด์อะไรประมาณนั้นอืมอย่างเช่นการแต่งตัวเป็นแนวแบบ emo อะไรเงี้ยเออหรือการแต่งตัวแบบแนวคนไทยอะไรเงี้ยอืมใส่เสื้อแบบคนไทยอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแต่งแบบตามที่แบบ map เขากำหนดมาให้เว้ยอะไรแบบเนี้ยอืมแบบหรือแต่งแบบไม่เข้าชุดกันอย่างเช่นแบบไปใส่แบบสีแบบมั่วๆอะไรเงี้ยอืมบางคนอาจจะเห็นแล้วแบบอาจจะมาว่าเราอะไรแบบเนี้ยอืมอาจจะโดนล้อนะท่านผู้ชมในการแต่งตัวเนี่ยที่ผมแต่งนี่ก็ไม่รู้ว่าเข้ากันหรือเปล่า <laughs> ดูดิอาจจะแต่งแบบไม่ถูกใจคนเห็นอะไรประมาณนั้นคนเขาก็จะไม่พอใจเรา อันนี้มันก็ว่ากันไม่ได้นะท่านผู้ชมนะแฟชั่นมันไม่มีขีดจำกัดเว้ยผมเห็นหลายๆคนนะหรือผมก็เคยโดนเรื่องนี้นะที่แบบเราอาจจะโดนหัวเราะเยาะอันนี้ก็มันก็ไม่ได้อะไรนะอันนี้แบบมาด่าเราว่าแต่งตัวอะไรของเองวะนั่นนู่นนี่มาด่าแบบหยาบคายนะท่านผู้ชมเออเราอาจจะเลือกทรงผมที่แบบไม่ถูกใจคนอื่นเงี้ยแต่คนอื่นมันก็มีสิทธิ์วิจารณ์เราได้นะแต่ก็แบบก็แค่พูดเฉยๆก็ได้ว่าคนที่แต่งตัวไม่ถูกใจไม่ต้องถึงกับพิมพ์มาด่ากันหรอกอะไรใช่ไหมอย่างเงี้ยผมใส่ทรงนี้ทำไมหล่อจังอ่าเออใช่ไหมก็อาจจะแบบโดนว่าหรือแบบไม่สบายใจก็เลิกเล่นแบบนี้ไปอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่าการแต่งตัวแฟชั่นมันมันไม่มีขีดจำกัดอยู่แล้วอืมมันก็มีเสื้อผ้าให้เราเลือกหลากหลายแล้วก็เอามาใส่กันเอามาแต่งกันไม่ต้องแบบถึงกับไปด่าไปเถียงอะไรกันหรอกเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยเออก็เรื่องแฟชั่นนะท่านผู้ชมก็ใครแต่งยังไงก็เรื่องของเขานะก็คุยกันมันดี <laughs> ต้องไปด่ากันหรอกพวกแกเรื่องต่อมานะท่านผู้ชมนะเรื่องของการไม่มี Robux หรือไม่ได้เติม game pass อะไรต่างๆเว้ยซึ่งการเติมเกมนี่พวก game pass ต่างๆในแบบนี้มันจะได้สิทธิพิเศษค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชมถือว่าโคตรเยอะกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการเติมเอาบ้านพรีเมียมนะซึ่งจะได้บ้านที่หน้าตาดีกว่าบ้านธรรมดานะท่านผู้ชมหรือไม่การเติม game pass รถที่จะได้รถแบบที่ไม่เหมือนใครนะท่านผู้ชมที่เป็นรถมีเป็นรถซุปเปอร์คาร์อะไรแบบนี้เป็นรถพรีเมียมเออก็จะอาจจะโดนว่านะท่านผู้ชมนะแบบบางคนไม่มี Robux แบบอาจจะใช้รถธรรมดาก็อาจจะโดนแบบเนี่ยอย่างเช่นรถคันนี้เป็นรถธรรมดาใน map เนี้ยเอออันนี้เป็นรถพรีเมียมก็อาจจะโดนว่าเอ้ยไม่มีตังเติมอดีตก็จะเจอประเภทพวกดูถูกนะท่านผู้ชมพวกที่มาว่าเราที่เราไม่มีแบบของที่พรีเมียมมีอะไรแบบนี้เออ อย่างเช่นบ้านพรีเมียมบ้านหลังนี้ก็จะได้บ้านแบบวิวสวยกันเลยทีเดียวเป็นบ้านมีทะเลรอบข้างนะท่านผู้ชม ซึ่งคนไม่เติมจะไม่ได้บ้านหลังนี้นะอะไรก็มากันไปบางคนเอามาอวดนะบางคนที่อาจจะเติมเกมเพื่ออวดกันนะเออเพื่ออวดเพื่อนแบบในทางที่ดีแบบอวดว่ามีอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าอวดแล้วแบบไปด่าคนอื่นไปดูถูก อันนี้มันก็ไม่ดีนะท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้นะเออมีพรีเมียมไม่มีพรีเมียม วี ไอ พี ไม่มี วี ไอ พี ก็อย่าไปว่ากันเลยนะบางคนแบบอะไรนะสามารถตั้งชื่อแบบกระพริบกระพริบได้อะไรเงี้ยไหนมาลองตั้งชื่อแบบกระพริบได้ไหมวะนี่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 แบบกระพริบเราสามารถเลือกสีได้อะไรอย่างเงี้ยผมเห็นคนเอาไปขิงกันอยู่ใน map แล้วของฉันทำไมมันไม่กระพริบเนี่ยนี่เห็นไหมตั้งชื่อแบบกระพริบหนึ่งสองสามอะไรก็ว่ากันไป เออมันก็เท่ดีอะไรก็ว่ากันไปแต่ก็อย่าไปดูถูกกันเลยอ๋อแล้วมันเอาออกยังไงวะเนี่ยเออเอาออกได้แล้วก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่องที่สองส่วนเรื่องต่อมานะท่านผู้ชมนะเรื่องบ้านนะท่านผู้ชม อันนี้ผมมันจะใกล้ๆกับหัวข้อเมื่อกี้นะเว้ยแบบอย่างเช่นแบบเรามีบ้านที่แบบเป็นบ้านฟรีใช่ไหมจะมีคนประเภทหนึ่งเว้ยที่แบบมาว่าเรานะแบบว่าแบบมามาด่าเราแบบว่าเออไม่มีตังเติมหรือเปล่าทำไมไม่มีบ้านแบบเราเห็นไหมบ้านเราหลังดีกว่าใหญ่กว่า ผมจะบอกอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะท่านผู้ชมเรื่องบ้านนะเว้ยบ้านบางอันนะบ้านธรรมดานี่สวยกว่าบ้านพรีเมียมก็ยังมีนะอันนี้ผมพูดถึงคนที่แบบไม่ได้เติมเกมนะบ้านจริงๆ บ้านฟรีอย่างเช่นหลังเนี้ยผมยังชอบเลยเนี่ยมันเป็นหลังที่ดูแบบสบายตามากเลยขึ้นไปก็มีห้องเยอะแยะมากมายนะหรือว่าเป็นบ้านที่แบบบ้านฟรีเห็นมันมีไฟตกแต่งด้วยบ้านฟรีที่แบบแบบสวยอ่ะเออบางคนก็แบบบ้านพรีเมียมมาอวดอะไรเงี้ยเออมาอวดแบบมามาว่าเรามาด่าเราอะไรแบบนี้เอออันนี้ก็เป็นการอวดกันเรื่องบ้านนะแต่มันก็คล้ายๆกับหัวข้อเมื่อกี้เลยก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากหรอกมันก็เป็นหัวข้อใหม่เลยแล้วกันอืมหัวข้อต่อมาหานะท่านผู้ชมนะเนื่องจากเกมนี้มันก็มีผู้เล่นใหม่มาเรื่อยๆนะก็นั่นแหละก็อย่าไปว่าเขาเลยนะหัวข้อนี้เล่นไม่เก่งหรือยังไม่รู้ระบบเกมนะท่านผู้ชมผู้เล่นใหม่นะเว้ยยังไม่รู้การควบคุมระบบต่างๆนะท่านผู้ชมการเปิดปิดไฟในบ้านการใช้คำสั่งอะไรต่างๆ มักจะโดนล้อนะว่าไม่รู้เรื่องนะท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะไม่รู้การ spawn บ้านนะท่านผู้ชมนะแบบอาจจะไปถามผู้เล่นใน map เนี้ย spawn บ้านยังไงเสกบ้านยังไงอะไรประมาณนั้น ผู้เล่นก็จะเอามึงไม่รู้หรอมึงอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ได้เป็นคำหยาบออกมาท่านผู้ชมน่าจะคิดออกนะเออมันยังไม่รู้ระบบอย่างเงี้ยเอารถยังไงอะไรแบบเนี้ยเออผู้เล่นเก่าแบบ ถ้ารู้ก็บอกเขาก็ได้นะบางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่ามัน spawn มันทำอะไรยังไงเออมันมีอะไรบ้างมันทำอะไรได้บ้างแบบนี้ เพราะว่า map Brookhaven มันไม่ได้ใช่ map เก็บเลเวลเป็น map ฟาร์ม map อะไรประมาณนั้นเออมันเป็น map ที่แบบให้เราใช้ชีวิต roleplay บางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าสวมบทบาทอะไรเงี้ยยังไม่ได้รู้ระบบอะไรเงี้ยเออก็ถ้าเขาถามก็ตอบเขาดีๆก็ได้ไม่ต้องไปด่าเหตุการณ์ที่ผมก็เคยเจอเหมือนกันนะอืม แบบมันไม่น่าจะมาด่ากันมันอันนี้กันนะเออนั่นแหละก็ เรียนรู้เอานะเมนูก็อยู่ขวามือนะเผื่อมีผู้เล่นใหม่มาเล่นเนี่ยเอออันแรกก็จะเป็นพวกตั้งชื่ออันสองก็จะเป็นพวกแต่งตัวนะต่างๆเมนูเยอะแยะอันสามนี่ item ที่เราสามารถเอามาใช้ได้นะอันต่อมาก็เป็นท่าทางต่างๆกิริยาบถอันนี้ก็จะเป็น spawn รถนะเอออันสุดท้าย spawn บ้าน spawn อะไรต่างๆ spawn บ้านก็มาคลิกเอาได้เลยอันนี้ประมาณนั้นอืมอันนี้ผู้เล่นใหม่แบบถามผู้เล่นเก่ามักจะโดนผู้เล่นเก่าด่าไม่รู้เป็นไรนะเออก็ดูข้อต่อไปกันเลยเรื่องต่อมานะท่านผู้ชมเป็นการสื่อสารโดยการใช้ภาษาหรือพิมพ์ตกๆแบบหล่นๆตกๆผมก็พิมพ์ตกนะผมก็พิมพ์ไม่ค่อยถูกหรอกบางทีผมกดแป้นพิมพ์เร็วไงท่านผู้ชมมือมันไปก่อนสมองไปก่อนมือมือกดไม่ทันอะไรแบบนี้มันก็จะมีการพิมพ์ผิดใช่ไหมเออแต่ผู้เล่นแบบอาจไปว่าคนอื่นว่าเราแบบเป็นเด็กน้อยแบบพิมพ์ได้แค่นี้หรออะไรประมาณนั้นแบบพิมพ์ไม่ถูกพิมพ์ผิดสะกดไม่ถูกอะไรแบบนี้บางคนก็จะไปว่ากันนะเออ ถ้าแบบเอออันนี้ตรงพิมพ์ผิดนะอันนี้พิมพ์ผิดนะอันนี้ไม่ว่าอันนี้แบบไปด่ากันเรื่องแบบพิมพ์ตกพิมพ์หล่นอะไรประมาณนั้นไปด่าเขาโง่หรือแบบไปด่าเขาเป็นเด็กน้อยหรือเปล่าเพิ่งหัดเล่นเราเออบางคนก็จะมีหลายช่วงอายุนะท่านผู้ชมนะพัฒนาการมันก็อาจจะต่างกันใช่ไหมล่ะเออบางคนอายุน้อยอาจจะพิมพ์เก่งเนี่ยบางคนอายุเยอะอาจจะยังพิมพ์ไม่เก่งเนี่ยเอออะไรประมาณนั้นหรือไม่ก็อายุเยอะพิมพ์เก่งอายุน้อยพิมพ์ไม่เก่งมันก็จะสลับกันไปเพราะว่าแต่ละคนมันอยู่ที่การเรียนรู้ในการพิมพ์อะไรต่างๆนะก็อย่าไปไปว่ากันเลยเออแต่แค่ผมนี่ตอนเด็กเนี่ยผมก็พิมพ์ไม่เก่งเหมือนกันนะผมพิมพ์เป็นพิมพ์ไม่เก่งเลยนะเว้ยกว่าจะกดหากอไก่หรืออะไรได้แต่ละตัวเนี่ยก็ยากเหมือนกันนะก็อย่าไปว่ากันเลยนะท่านผู้ชมมันอยู่ที่การเรียนรู้หรือเราแบบเล่นในสิ่งสิ่งนั้นบ่อยๆมันจะให้เกิดความเคยชินนะเว้ยอืมบางคนก็อาจจะเพิ่งเรียนรู้อะไรแบบนี้ก็อย่าไปว่ากันเลยนี่ผมเห็นบ่อยนะเรื่องการพิมพ์นะเว้ยเรื่องต่อมานะท่านผู้ชมนะการสวมบทบาท roleplay นะไม่ตรงตามที่คนอื่นต้องการอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ทั้งตลกทั้งไม่รู้ดิวะแบบบางครั้งแบบผู้เล่นอาจจะเลือกเป็นแม่บ้านหรือเลือกเป็นคนจนอะไรเงี้ยเป็นอะไรนั้นที่ผมเห็นก็เออไม่มีบ้านอยู่รับเลี้ยงหน่อยอะไรประมาณนั้นอย่างเช่นผมอยากเล่นเป็นคนแบบไม่มีบ้านเป็นเป็นให้คนอื่นรับเลี้ยงเงี้ยเราจะโดนล้อนะเว้ยโดนล้อในการแบบสวมบทบาทท่านผู้ชมเออหรือแบบอาจจะโดนดูถูกว่าจนอะไรแบบนี้ถ้าเราแบบไปขอเขาอยู่ด้วยบางทีก็อาจจะโดนด่านะถ้าแบบถ้าสมมติว่าผมไปขอคนอื่นรับเลี้ยงนี่แล้วเขาไม่รับเลี้ยงผมเนี่ยเออก็ไม่เป็นไรนะถ้าเขาไม่ว่าอะไรเอออันนี้แบบบางคนอาจจะด่าเราในการสวมบทบาทนะเออแต่บางคนก็อาจจะไปสวมบทบาทแบบไม่ตรงใจเขาเขากำลังแสดงหนังอยู่แสดงละครสั้น Roblox อยู่บางคนอาจจะเข้าไปกวนอันนี้ก็จะอาจจะโดนด่าได้อะไรประมาณนั้นเออมันก็ไปสวมบทบาทเขาแบบสวมบทบาทไม่ตรงตามที่เขา roleplay กันเออประมาณนั้นบางคนอาจจะมาเป็นผู้เล่นแบบก่อกวนอันนี้ก็โดนด่าอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ผมก็เห็นบ่อยอยู่เหตุการณ์อะไรพวกนี้อืมก็ที่มาเล่าให้ฟังก็จะประมาณนี้สำหรับหัวข้อนี้อืมไม่มีอะไรมากประมาณนั้นหัวข้อต่อมานะท่านผู้ชม skin หรือรูปร่างตัวละครที่ต่างจากมาตรฐานที่คนอื่นเขากำหนดไว้นะท่านผู้ชมมักจะโดนดูถูกว่าน่าเกลียดเป็นอ้วนเป็นหมูอะไรแบบนี้ผมเคยโดนว่าไงอ้วนเป็นหมูผมใส่ตัวละครตัวนี้เนี่ยผมโดนว่าอ้วนเนี่ยเออมันก็อ้วนจริงๆเนี่ยในในเกมนะแต่บางคนด่ามันลามไปในชีวิตจริงเลยไงเออก็จะมีตัวละคร อ้วนผอมกล้ามใหญ่กล้ามโตแบบท่าทางต่างๆ ก็ว่ากันไปเห็นไหมก็จะมีรูปร่างลักษณะ บางคนแบบแต่งตัวไม่ถูกใจคนที่แบบเห็นเราแล้วเขาก็จะว่าเรา อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันมันขนาดนั้นเลยเหรอไอ้ที่แบบแค่แต่งตัวแบบโมเดลตัวละครที่เขากำหนดมาให้อะไรเงี้ยเออมันไม่ถูกใจขนาดนั้นเลยเหรอแต่ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ว่านะอันนี้แบบมาด่าว่าเรานะแบบเราแต่งโมเดลตัวละครเป็นแบบอ้วนอะไรเงี้ยเออเห็นไหมมันก็จะบูลลี่เราอย่างเงี้ยอย่างเช่นการว่าผิวเป็นสีนั่นสีนี่นะผิวดำผิวเข้มเออก็จะโดนว่าตำหนิอะไรก็ว่ากันไปก็มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาว่ากันนะเกมมันก็เล่นเพื่อความสนุกนะท่านผู้ชม อืมบางคนก็อาจจะเลิกเล่นเพราะว่าแบบโดนบูลลี่ skin ตัวละครนะท่านผู้ชมว่าไอ้โมเดลไม่สวยแต่งตัวไม่เข้ากับยุคสมัยอะไรก็ว่ากันไป เออไม่รู้นะผมก็แต่งเงี้ยก็ปกติเออก็ชอบใครชอบเราผมก็ยังชอบแบบตัวละครที่มีกล้ามอะไรประมาณนั้นเจเกเรเห็นไหมเออมีกล้ามนิดๆ oh my god นั่นแหละ แค่แต่งตัวละครตัวใหญ่ก็โดนบูลลี่นะแบบบูลลี่ในเกมยังพอทนนะแต่บูลลี่ในชีวิตจริงพอเลยนะพวกแกก็จะประมาณนี้ว่าไปไหนวะเนี่ยเออ มีหลายหัวข้อกันเลยเดียวมาบ่นให้ฟังวันนี้พวกแกฟังนะ <laughs> เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมนะเรื่องการใช้รถในเกม หรือเป็นรถพื้นฐานนะเว้ยแล้วก็แต่บางคนแบบอาจจะมีพรีเมียมนะ อันนี้แยกจากหัวข้อนั้นที่ผมพูดมาก็คือ การเพิ่มความเร็วยานพาหนะด้วยนะ แล้วก็การมีรถที่แบบแรงๆอะไรประมาณนั้น อย่างเช่นเอารถคันเดิมแล้วกันนี่คันนี้ไปท้าคนอื่นแข่งรถไว้ตุ้ยคนอื่นมีพรีเมียมนะมันจะเพิ่มความเร็วได้ประมาณ เจ็ดสิบห้า ถ้าเกิดว่าแบบเรามี game pass ที่แบบปลดล็อกความเร็วได้มันก็จะเพิ่มความเร็วมากกว่านี้ได้ บางคนก็อาจจะบูลลี่กันนะแบบว่าเอ้ยเองมีรถช้ากว่าฉันเหรอเอออะไรประมาณนั้น ไปท้าคนอื่นแข่งรถแต่ตัวเองมี game pass เพิ่มความเร็วอะไรแบบเนี้ย game pass เพิ่มความเร็วนี่มันเพิ่มได้ประมาณ สองร้อย เลยนะท่านผู้ชม ถ้าแบบปกติมันจะขี่ได้เท่าไหร่วะอันนี้ผมมีพรีเมียมเขาให้เพิ่มถึง เจ็ดสิบห้า นะท่านผู้ชมเออคนเติมมักจะไปดูถูกคนที่มีรถพื้นฐานที่แบบเรียกอะไรนะเป็นรถฟรีท่านผู้ชมเออก็จะไปว่าเขาไม่ต้องไปว่ากันหรอกจะไปว่าทำไม อันนี้ก็เห็นบ่อยอยู่นะแบบไปท้าคนอื่นแข่งรถแต่ตัวเองมี game pass นี้แล้วก็ไปดูถูกเขาอะไรประมาณนั้นก็ไม่ใช่เรื่องนะท่านผู้ชมนะก็ค่อยๆคุยกันจะประมาณนี้สำหรับหัวข้อนี้เพราะว่าได้พูดไปแล้วมันก็จะคล้ายๆกันนะท่านผู้ชม เออ เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมนะการกระทำที่แบบเราช้านะท่านผู้ชมเราตอบแชทช้าหรือแบบเรายืน เอ เอฟ เค อยู่ถ้าเกิดว่ามีคนมาคุยกับเราเราพิมพ์ช้า อย่างเช่นถ้าผมไม่เล่นในโทรศัพท์นี่ผมก็อาจจะพิมพ์ช้าเหมือนกันนะเว้ยอาจจะแบบโดนเขาเรียกอะไรนะเราอาจจะพิมพ์ไม่คล่องอะไรเงี้ยเรากลับเรากลับมาจอปั๊บหรือเราทิ้ง เอ เอฟ เค ไปเข้าห้องน้ำไปกรอกน้ำไปกินน้ำกินข้าวทิ้งโทรศัพท์ เอ เอฟ เค ไว้ อาจจะมีคนมาด่าเรานะทำไมพิมพ์ไม่ตอบทำไมพิมพ์ไม่นั่นไม่นี่ บางคนแบบอาจจะไปยืนอยู่ในบ้านเขาอะไรเงี้ยอาจจะแบบร้านบ้านนั้นเป็นบ้านที่แบบเปิดร้านอาหารไปยืนอยู่ แต่แต่แบบเอ้าไม่ได้จับโทรศัพท์ บางคนก็อาจจะโดนแบนออกจากบ้านแล้วก็โดนด่าทีหลังว่ามายืนทำไมในบ้านนั้นนู่นนี้เออมายืนทำไมตรงนี้เออทำไมไม่คุยด้วยเลยทำไมเงียบจังอะไรประมาณนั้นมันก็จะเกิดเหตุการณ์การด่ากันนะเรายืนอยู่เฉยๆเงี้ยคนอื่นก็จะด่าเรานะทำไมเราไม่ตอบอะไรเงี้ยมันก็ จะมีนะเหตุการณ์แบบนี้เออก็จะประมาณนี้สำหรับหัวข้อนี้เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมเล่นคนเดียวเว้ยหรือเราแบบอาจจะเล่นเงียบๆนะอาจจะมองว่าแบบอาจจะถูกมองว่าแบบโลกส่วนตัวสูงหรือแบบคนที่ไม่มีเพื่อนนะท่านผู้ชมจะถูกล้อนะท่านผู้ชมนะจะโดนทักทายแบบไม่ดีแบบเหงาเหรอไม่มีใครคบเหรอบางทีเราอาจจะต้องการแบบเล่นคนเดียวนะท่านผู้ชมอย่างเช่นการเล่นคนเดียวแบบหาความลับหาที่ลับอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเออแบบพวกที่แบบเขามีเพื่อนเยอะเขาจะมาด่าเราว่ามีเพื่อนน้อยไม่มีเพื่อนคบอะไรประมาณนั้นก็จะมีในเหตุการณ์แบบนี้นะเออก็ไม่ต้องไปด่ากันหรอกใครจะเล่นยังไงก็เรื่องของเขานะมีเพื่อนเยอะเพื่อนน้อยอาจจะเพื่อนน้อยแต่ร้อยเต็มเพื่อนเยอะแต่ก็ร้อยเต็มร้อยน้อยอะไรก็ว่ากันไปก็จะประมาณนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมที่จะลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปอ่านดูแล้วก็เอามาทำคลิปให้ฟังอีกนะแต่เรื่องพวกนี้ที่ผมเล่าเนี่ยไม่ได้เอามาจากคอมเมนต์นะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็สิ่งที่ผมเจอซะส่วนใหญ่เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์ก็ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจะไปโอเค ไปแล้ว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 